สวัสดีครับ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 16.1 ต่อนะครับ ในส่วนของข้อที่ 1เขาว่าจงเปลี่ยนอุณหภูมิต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ข้อย่อย ในส่วนของข้อกอไก่นั้นเขาให้เปลี่ยนจาก องศาเซลเซียสไปเป็น หน่วยเคลวินนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างองศาเซลเซียสกับเคลวินมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละนะครับว่า0องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ ถ้าตามตัวเลขในทางทฤษฎีเป๊ะๆเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ 273.15 เคลวินนะครับ เคลวินเป็นหน่วย เดียวที่ไม่มีคำว่าองศานำหน้านะครับ เพราะมันเป็นอุณหภูมิสัมบูรณ์ซึ่ง สามารถอ้างอิงหรือเทียบกับพลังงานได้โดยตรงนะครับ ทีนี้ ถ้าเราเขียนเป็นสูตรเนี่ยนะครับ ก็จะได้นะครับว่า T นะครับเดี๋ยวเขียนเป็น T ใหญ่แล้วกันนะครับ T จะเท่ากับ 273.15 ด้วยเนาะนะครับ .15 บวกกับ อุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส เดี๋ยวครูเขียนเป็น T เล็กแล้วกัน นี่คือสูตรที่เราจะ ใช้แทนค่านะครับ เมื่อ T เล็กตัวนี้ก็คืออุณหภูมินะ ซึ่งอยู่ในหน่วยองศา เซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อกอไก่นะครับ ถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนจาก อุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสไปเป็นเคลวิน แล้วก็แค่บวก 273.15 เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ 30 องศาเซลเซียสเท่ากับ กี่เคลวินก็เอาไปแทนในตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ ก็จะเป็น 273.15 บวกกับ 30 นะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้เดี๋ยวครูจะสรุปเลยนะครับว่าที่ 30 องศา เซลเซียสนะครับ ก็จะเท่ากับ 303บนนี้บวกแล้วนะ จุด15 เคลวิน นะครับ เราเอา 30 ตรงนี้นะ ไปแทนในสูตรนี้นะครับ นี่ก็คือสูตรที่ เราจะใช้เปลี่ยนจาก องศาเซลเซียสไปเป็นเคลวินนะครับ ที่อุณหภูมิเท่ากับลบ10 องศาเซลเซียส เกิดให้มันติดลบก็ลบออกนะครับ เมื่อไปแทนนะครับ สุดท้ายก็จะตอบเท่ากับ 263.15 เคลวินนะครับ เป็น K ใหญ่นะครับ ที่อุณหภูมิ 110 110 องศาเซลเซียส ก็จะเท่ากับก็บวกเข้าไปเลยนะครับแทนค่าในสูตร ก็จะได้เท่ากับ 383.15 เคลวินนะครับ แล้วก็ที่อุณหภูมิ 12.15 องศาเซลเซียส ก็จะเท่ากับ 285.30 เคลวินนะครับ ต่อไปข้อขอไข่นะครับก็ จะสลับกันนะครับขอไข่จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยจาก หน่วยเคลวิน ไปเป็นหน่วยองศา เซลเซียสนะครับ ซึ่งก็แค่ ถ้าเราดูจากสูตรเนาะนะครับ ในส่วนของข้อขอไข่นี้นะครับเราก็แค่ ย้ายข้างสมการนะครับ เราต้องการหาอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส ก็เอาอุณหภูมิในหน่วยเคลวินลบด้วย 273.15 นะครับแทนค่าในสูตรนี้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ที่ อุณหภูมิ 30 เคลวิน ก็จะเท่ากับ ลองเอา 30 เคลวินตรงนี้ไปแทน ค่าใน T ใหญ่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะครับก็จะเท่ากับ 300 ไม่ใช่ 300 สิ 243 นะครับ 243 ลบกันแล้วนะ .15 องศาเซลเซียสนะครับนักเรียนลองดูตัวเลขด้วยนะครับ เผื่อบางครั้งครูคิดเลขผิดนะ ต่อไป ที่ 250 เคลวิน เอาไปแทนเลยนะครับ 250 เคลวิน เอาไปแทนตรงนี้ ก็จะเป็น 250 ลบ 273.15 นะครับ อันนี้ก็จะติดลบน้อยหน่อย ก็จะเท่ากับ ลบ 23.15 องศาเซลเซียสนะครับ เฮ้ย ในส่วนของข้อที่แล้วนะครับ คือข้อนี้มันต้องติดลบนะครับ มันจะเป็น 30 นะครับ จะเป็น 30 ลบ 273 เพราะคำตอบจะติดลบนะ แล้วข้อต่อไปนะครับ ที่ อุณหภูมิ 330 เคลวิน ก็จะเท่ากับ อันนี้ก็ไปแทนเหมือนเดิมนะครับคำตอบที่ได้ สุดท้ายก็จะเป็นลบ 56.85 เซลเซียสนะครับ แล้วก็สุดท้าย 373.15 เคลวิน นะก็จะเท่ากับ อันนี้ก็เอาไปแทนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลบตัวเลขก็จะลงตัวหน่อยนะครับ ตอบ100 องศาเซลเซียส นะครับ